ฟังเสียงคนตายด้วยแบบว่าเขาอยากให้
ไอเชลไอเชลลง stream ก่อนไอเชล
โอ้โห
ใครอุ้ม
ลงโกเชลลงโกเชลลงโก
เชลมึงลงโก
ลงโกลงโกลงโกเลย
ลงโก
ไม่มันเป็นที่สมองพี่มันเป็นที่สมองพี่ไอพี่ลงไปเลย
ลงเลยลงเลยลงเลยเชล
โกมันดึง
ไม่ไหวอย่าฝืนครับ
เลขบัญชีส่งเลขบัญชีมาส่งเลขบัญชีมา
น่าดูดิดูดิอ่ะพี่ๆครับพี่ๆฟังทองมาเรามารวมกันด้านหน้าหน่อยมาด้านหน้าหน่อยมาด้านหน้าหน่อย
สไลด์หน่อยสไลด์หน่อยเอ้ยแป๊บนึงสไลด์ไม่ได้สไลด์ไม่ได้
F9 เรื่อยๆ F9 เรื่อยๆ
อุ้มตัวเองพี่เช็คไอพี่มันอุ้มตัวเองพี่เช็ค
อุ้มเรื่อยๆอุ้มเรื่อยๆจนกว่าจะสไลด์ได้อุ้มเรื่อยๆ
อุ้มตัวเองอุ้มตัวเองไอเช็คลองสไลด์ด้วย
อุ้มสองอันอุ้มสองอัน
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เวียนขอบคุณพี่ด้วยนะครับสู้ๆครับ WL ขอบคุณครับ อ่ะพี่ๆครับฟังทองนะ เดี๋ยวเราฟังตอนที่ไปโถมาคือชนไปด้านหน้าหน่อยนะพี่ๆเล่นเหมือนเมื่อกี้ดีเลยพี่เราช่วยกันทำกันได้อ่ะพี่โอเคไหม เราไหวพี่เชื่อดิ
ฟังนะแบบเมื่อกี้ไฟเมื่อกี้ถ้าเกิดเราเหลือเยอะเอาเพื่อนที่ชุบกัน cover กันอ่ะไว้ข้างหลังเลยแล้วพวกที่ไฟได้มึงไปไฟข้างหน้า
ใครโดนชุบแล้วอ่ะเราวิ่งไปด้านหน้าเพื่อไปโถมไปช่วยกันทำ damage อีกนะพี่เราไม่ต้องมาเที่ยวกระจกด้านหลังนะตอนนี้เช็ค dog tag dog tag ตัวเองพี่ dog tag ตัวเองเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน dog tag โอเคโอเคมาพร้อมพร้อมพร้อม
เช็คขอร้อง
อ๋อ
ปั๊มเลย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 
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะปั๊มเลยไอพี่ซันปั๊มพี่ซันใส่ปั๊มอะไรได้เลย อ่ะขึ้นรถครับพี่ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
กระโดดทีนึงไอเทสไอเทสกระโดดทีนึง
ขึ้นรถครับขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ย
ว่าไงพี่ว่าไง
เหลือ3 นาที3 นาทีได้อยู่
อ่ะนั้นยืนโกโก้แล้วก็แบบว่าอีสโกโก้กัน
ฟังเพลงฟังเพลง
เอวกลัวก็กลัว
แบบนั่งชิวอยู่ริมหาดทรายอ่ะ
อย่าประมาทนะอย่าประมาทนะ
ไม่ต้องรีบอย่ารีบนะเว้ยอย่ารีบ
เฮ้ยฟูเรีย
ต้องขึ้นรถแล้วล่ะ
โหเย็ดแม่
พูดเหมือนรีบ
โอเคขึ้นรถดีกว่าจังหวะนี้
เฮ้ย ไอ้ฟูเรียไปวนต่อหลังเลยเอาพวก GDB ขึ้นมา
อ่ะฟังทองครับฟังทองขึ้นรถเลยพี่ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถพร้อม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 ขึ้นรถไว้GDB กับแท็กขึ้นด้านหน้า GDB กับแท็กขึ้นไปด้านหน้าครับ โอเค พี่เหลาขึ้นรถเลยพี่เชื่อทองดิเดี๋ยวมาแน่นอนขึ้นรถไว้
ดูหน้าดูหลังดีๆนะเว้ย
พร้อมนะพี่เอ็มที่นะ
ดูพี่ลี่ไหน
เราไหวเราไหวเฮ้ยเราไหวเว้ย
สู้ไม่สู้พี่เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยไปเร็วอีกไฟหนึ่งอีกไฟหนึ่ง
ปีถอนโชว์ที่เป็น
มันกว้างนะมันกว้างอย่าแยก
ปีจะบ้าปีจะบ้า
อ่ะฟังทองนะเงียบก่อนเงียบก่อนreset ได้ไวนะพี่ reset ได้ไวนะครับ reset ได้ไวนะ regroup มาให้ทันนะ
เอ้ยอย่าหูดับนะถ้าเขาข้ามไปเลนนู้นเราอยู่เลนนี้นะเว้ยฟังไว้อย่าข้าม
ใช่ใช่เราไม่ต้องไปตามเกมเขานะเราเล่นเกมเราพี่
อยู่ฝั่งนี้
รอก่อนนะรอก่อนนะครับ
ถ้าเล่นไฮเวย์อ่ะเล่นเลนเดียวนะอย่าวิ่งไปสองเลน
ใช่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 
เลนนี้
อยู่เลนเดียวเลนเดียวกัน
ไฟเว้ยอย่าแยกไฟมันเหนื่อย
เดียวที่เป็นไฟแรกที่ชุบ
เข็มขัดด้วยเข็มขัดด้วยดูเข็มขัดด้วย
ตีบอย่าบ้าตีบ
พร้อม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 
ตีเบาตี ฟิลเบาฟิล
ยังไม่พูดเลย
ยะเฮาขึ้นรถละเลยเจ้าทองสู้ๆขอบคุณพี่พี่ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้าทองด้วยเด้อ
เฮ้ยพี่ปอเสียงดังว่ะ
ขอให้อย่าประมาทนะทุกคนเข้าใจไหม
ปากก๊อฟเอาหน่อยปากก๊อฟ
โอเคครับพี่จูโอเคครับพี่จู
ไปหน้าเราจะเหลือกันกี่คนกูถามหน่อยสิ
ไอ้บุ๊กใจเย็นไอ้บุ๊กใจเย็นบุ๊ก
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องห่วงใจเย็น
เงี้ยเดี๋ยวเจอบางไหนผมเดี๋ยวเจอบางไหน
เย้
อย่าเอาไหวป่ะอย่าให้พี่อาร์มต้องออกลง
เฮ้ยเบาดีกว่า
สวัสดีครับทำไมได้เงินจาก พี่อันหลงครับเจ้าทองโดนปล้นมาครับ
แล้วเข้ามา
เตรียมตัวนะ
ไม่หนีเคสพี่
ตำรวจนะ
แล้วตอนนี้หน่วงแล้ว
ตอนนี้หมดเวลาคูดาวแล้วนะหมดเวลาคูดาว
จริง
ฮัลโหล
อ่ะพี่เหลาฟังทองขับช้าๆพี่นำไปเลย
ช้าๆหน้าเปล่ายึดหน้าเปล่า
ขับไปช้าๆเลนนี้เลยเลนนี้เลยขับไปเลย ด้านหลังตามหน่อยด้านหลังตามหน่อยพี่ๆด้านหลังตามหน่อย ด้านหลังตามมาหน่อยครับด้านหลังตามหน้าตามหน้าหน่อยด้านหลังโอเค
ไม่ทันกันหน่อยโอเค
ถ้าชนเราทะเลาะสีเขียวเดี๋ยวนายโทรให้ปะ
รักเพื่อนมากๆนะ
อ้าวตกลงรักเพื่อนเหรอพี่ไม่ได้รักพี่อาร์ทีเอ็นทีอาร์เหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เขาเป็นช่างแล้วจีน
ตรงเนี้ยเนินนี้แหละเนินสูงสุด เอาเรากลับ แต่เราได้เปรียบเลย
ขึ้นซ้ายออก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 ซ้าย
ไม่ ยูเทิร์นยูเทิร์นพี่ยูเทิร์นเชื่อทองยูเทิร์นไปยูเทิร์นไปยูเทิร์นไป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 ยูเทิร์นยูเทิร์นไปยูเทิร์นไปไปเลยไปเลยไปเลยยูเทิร์นไปยูเทิร์นดิพี่ โอเคขับช้าๆเรื่อยๆ มีจุดหมายแล้วพี่ขับช้าๆเรื่อยๆเรื่อยๆขับไปเลยขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คนนั่งหลังคนนั่งข้างดูหลังด้วยนะคนนั่งข้างดูหลังด้วยนะ
ไอ้กันชนหน้าใครหลุดด้วย
โอ้แม่โคตรหน่วง
สงสารคนหนีตำรวจปะ
ใช่ใช่ใช่
คนหนีตำรวจหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาไม่เป็นไรครับพี่มาครับ
เดือดกูเดือด
เดี๋ยวใจเย็นพี่
เขาอยู่ไหน
พี่ผมขอพี่ใจเย็นในปีขอปี
อ่ะยูเทิร์นกลับยูเทิร์นกลับพี่ยูเทิร์นกลับ
มาทำไมไปที่อื่นเพื่อดึงเวลาดิท้อง จะให้เขารีบมา fight ทำไมวนไปที่อื่นเลย
ใจเย็นพี่รอ
ไฟบ่อยไม่ดี
วนไปเลนนู้นวนไปเลนนู้นวนไปเลนนู้น อ่ะเดี๋ยวเราพี่มาเลนนี้มาเลนนี้เลย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังยูเทิร์นยูเทิร์นยูเทิร์นกลับมากลับมากลับมา reset เร็ว เตรียมชนเตรียมชนเตรียมชนเลยพี่เอาเลนเดียวนะเลนเดียวฝั่งทองมาเลนเดียว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ทางตึกสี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 
ถอยหลังโทนถอยหลังเราไม่ต้องนำหน้าโทนให้แท็ก
เราเล่นเลนนี้เราเล่นเลนนี้เราเล่น
อ่ะพร้อมพร้อมนะพี่ ใจเย็นๆช้าๆเขามาแล้วเอาขับไปเลยพี่ขับไปเลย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 ครับขับไปเลยขับไปเลยขับไปเลย
ก็ต้องไปรีบไปบ้าน
เขียวไหมเขียว
ต่อกลุ่มเลยก็คือแท็กมันเลยขึ้นมามันจะขับ
ใจเย็น
แต่มันแตกฝั่ง
เธอรอด จะเธอรอด
ท้อง
ไม่ทอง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 
ทอร้อนลมทอร้อนลมทอร้อน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
รวมตั้งไฟเดี๋ยวเรา
ไปแยกเพื่อน
หรือเปล่านะ
เราพังหรือเปล่า
รถพังครับพี่มันรถพังมันรถพัง
เรือพังบ่อยทองยิงดิบ่อยทองยิงดิ
ไปหาเพื่อนไปหา
โอเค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 ไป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 มันลงแล้วพี่ลงแล้วลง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 เอาลมเอาเอามันพี่เอาหน่อยโดนอนิเมะใจเย็นลม เอาหน่อยนู่นนู่นฝั่งหนูเต็มพี่โถมไปฝั่งหนูโถมไปฝั่งหนูเร็ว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 โถมไปฝั่งหนู มาเลนนี้มาเลนนี้พี่มาเลนนี้มาเลนนี้เร็ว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 
กลับมากลับมากลับมา
ล้มกลับมาล้มเอาเร็วเข้ามาเลยเข้าเลยเข้าเลย เออล้ม
ดีตาย
ไป
ดีตายดีตาย
ไปผมเล่นให้
ทองยิงพี่ เอาหน่อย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 สายเยอะสายเยอะสายเยอะ
กูเจ็บมากลูกกูเจ็บมาก
เออใจเย็นใจเย็น
ล้มเอาเร็ว เออแทงไปคนเดียวเออโนโน่ด้านหน้าด้านหน้าเลยด้านหน้าด้านหน้าพี่เอาด้านหน้าหน่อยเอาด้านหน้าหน่อยเอา พี่โอยิงเพื่อนหน่อยพี่โอเคชุบเลยชุบเลยเอามันเออนี่นี่นี่หลังเต็ม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
จบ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 
สวยพี่แทงเออแทงแทงเอามัน คนเดียวคนเดียวพี่สันอย่าหิวเอาเออล้มพี่ล้มแล้วพี่เจดี้เอามัน ล้ม
พี่เกียร์เล่นต่อเล่นต่อพี่เกียร์เล่นต่อ
ล้ม สวยเอาเออแล้วเราเอาล้มล้มต่อ เอามันเออ
ชุบได้ชุบได้
เอามันนี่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 โดนแล้วจกด้วยจกด้วยจกด้วยเออตี
โอเคโอเค
ข้างบนไปเลยข้างบน
ล้ม นี่มาด้านหน้าทองยิงให้ทองยิงให้ทองยิงให้โทษพี่เกียร์น้องยิงเองพี่ลุงไปลุงไปลุงเอามันล้มจกด้วยพี่โทนจก
พี่เขาเส้นไม่ได้ทองยิงไอ้ทองยิงเมื่อกี้
ไม่ทองยิงทองยิงสวย
โอเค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 
ล้ม
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวกูเล่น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 
ล้ม เอา ล้ม ล้มต่อเอาจกด้วยจกด้วยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยด้านหน้าเราโดนด้านหน้าเราโดนโถมไปด้านหน้าพี่ฟังทองไปด้านหน้า เอา นี่คนนึงสวยพี่เพียวปล่อยพี่เพียวสวยพี่เพียวดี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 จกด้วยจกด้วยจกเลยจกเลย จกไปเลยครับที่ไปเลยไปเลยไปจกไปจกไปจก นี่พี่เวทขึ้นรถทองมาพี่หมูขึ้นรถทองมาพี่หมูนี่เห็นไหมรถทองเนี่ยหัวแดงเนี่ยขึ้นมา เอาปลดแล้วลงไปพี่ไปช่วยเพื่อนลงไปเลย reset ได้ไวไป มานี่มานี่ใครปลดใครปลดมานี่ใครปลดมานี่
มานี่ปลดหน่อยปลดหน่อยปลดให้หน่อยปลดให้
ใจเย็นยืนนิ่งๆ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 อ่ะไปช่วยเพื่อนด้านหน้าไปช่วยเพื่อนด้านหน้าจบปล่อยไปเลยไปเลยไปเลยไปช่วยเพื่อนไปโถมไป มานี่มานี่ใครโอเคไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปจกไปจกไปจก
ใครมี
ทองมีทองมีทองมีมานี่
หมดแล้วต่อหมด
ขอหน่อยครับพี่โดนล็อกมืออยู่
ไหนไหนไหนมานี่มานี่
ยืนนิ่งอยู่ยืนนิ่งอยู่
โอ้ทองหมดว่ะทองหมดทองหมดพี่วิ่งมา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  นี่ช่วยปลดพี่เพียวหน่อยช่วยปลดพี่เพียวหน่อย โอเคโอเคโอเคทองยิงปล่อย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 จอดนิ่งจอดนิ่ง
ไม่ดูบนรถเราดูบนรถเราดูบน
อ้าวล่วงแล้วปล่อยมาเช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 ฟังทองปล่อยมาเช ปล่อยมาเชปล่อยมาเชออกมาเลยออกมาเลย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาพี่ ล้มอ่ะต่อเลยครับต่อเลย จกด้วยจกด้วย ไปครับพี่ reset กลับมาวิ่งขึ้นรถเลยพี่ขึ้นรถเลยทองไม่มีทองไม่มีขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลย เก็บอาวุธครับทุกคนเก็บอาวุธทุกคนเก็บอาวุธขึ้นรถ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 ตัวเองขึ้นรถตัวเอง
มานี่ไอหัวขาว
อย่าหลุดนะอย่าหลุด
ขึ้นมาพี่จ๋าขึ้นมาพี่จ๋าพี่จ๋าเอ้ยทุกคนไปคนนั่งไปเอารถเขามาคนนั่งไปเอารถเขามา พี่จ๋าพี่จ๋า
ให้ตำรวจปลดเองมึงจะไปปลดให้เขาทำไมล่ะ
พี่จ๋าพี่จ๋าวิ่งลงไปเอารถเขาไปเอารถเขามาเลยคนละคันเลยไปเลยไปเลยพี่จ๋า พี่คนนั่งซ้อนไปเอารถเขาคนละคันมาได้